ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 19 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้เอาละยังไงช่องถ่ายทอดสดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U23 ปีพบกับทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ไปร่วมให้กำลังใจกันนะโดยกันนี้ประเดิมเป็นนัดแรกเมื่อการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีหรือ 5 WAFF U23 ปีแชมเปี้ยนชิพซาอุดิอาระเบีย 2024 ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U23 ปีประเดิมนัดแรกพบทีมชาติเกาหลีใต้ชุด U23 ปีในคืนวันที่ 20 มีนาคมเวลาเที่ยงคืนนะฮะตามเวลาของประเทศไทยณสนามอันฟาเตสเตเดียมประเทศซาอุดิอาระเบียถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 โดยในนี้กรุ๊ป A ก็จะมีทางด้านของซาอุดิอาระเบียพบจอร์แดนกรุ๊ป B จะเป็นทีมเกาหลีใต้พบทีมชาติไทยกรุ๊ป C จะเป็นอียิปต์พบ UAE และกรุ๊ป D จะเป็นออสเตรเลียพบกับทางด้านของอิรักโดยสำหรับการแข่งขันรายการดังกล่าวเป็นการเตรียมความพร้อมนะฮะให้กับทางด้านของทีมชาติไทยชุด U23 ปีในการเตรียมทำศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่จะประเทศกาตาร์ในระหว่างวันช่วงวันที่ 15 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม โดยช้างศึกชุด U23 ปีนั้นถูกจับไปอยู่กรุ๊ป C ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย อิรัก และก็ทาจิกิสถาน และประการนี้จะคัดทั้งหมด 3.5 ชาติ เป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลชายมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ในช่วงซัมเมอร์นะฮะที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสกันต่อไป ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโปรแกรมถ่ายทอดสด 3 แมตช์โค้ชมิเกลนำทีมชาติไทยประเดิมงานแรกดวลทีมชาติออสเตรเลียนะ โดยงานนี้ทางด้านของเรียกว่าประเดิมงานแรกนะฮะเมื่อทางด้านของโค้ชมิเกล ก่อนจะพาทัพฟุตซอลไทยล่าตั๋วฟุตซอลโลกสมัยที่ 7 ในครั้งนี้โดยฝ่ายจัดการแข่งขันศึกสี่เส้าหรือว่า NSDF ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ 2024 ประกาศเปิดให้แฟนฟุตซอลเข้าชมเกมการแข่งขันฟรีประกอบไปด้วย 4 ชาติเข้าร่วมได้แก่ไทย อัฟกานิสถาน มาเลเซีย และก็ออสเตรเลีย ซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 มีนาคม ณ สนามยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่ง ที่สนามกีฬากลางอบจ.นนทบุรีวัดโบสถ์ดอนพรม โดยจะถ่ายทอดสดทุกคู่ผ่านทางช่อง Facebook และก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ในครั้งนี้โดยการบริการนี้จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมและนับเป็นแมตช์อย่างเป็นทางการแรกของมิเกล โรติโกกุนซือใหญ่ชาวสเปนที่กลับมารับงานคุมทัพฟุตซอลไทยกันอีกครั้งโดยก่อนออกศึกในครั้งนี้สำคัญนะฮะในการลุ้นตั๋วฟุตซอลโลกสมัยที่ 7 ในศึก AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 28 เมษายนโดยสำหรับทางด้านของโปรแกรมการแข่งขัน NSDF Futsal Championship Thailand 2024 มีดังต่อไปนี้วันที่ 24 มีนาคมไทยพบออสเตรเลียเวลา 19:30 น.วันจันทร์ที่ 15 มีนาคมไทยพบมาเลเซียเวลา 19:30 น.วันพุธที่ 27 มีนาคมไทยพบอัฟกานิสถานเวลา 19:30 น.และก็วันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคมคู่ชิงที่ 3 เวลา 16:30 น.และคู่ชิงชนะเลิศเวลา 19:30 น.ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจกันได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แฟนไทยได้เฮประกาศช่องทางถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลลูกหนังญี่ปุ่นเจลีก 3 ในครั้งนี้นะ โดยงานนี้ทางด้านของแฟนบอลไทยได้เฮเมื่อทางด้านของ BG Sport นะฮะประกาศถ่ายทอดสดฟุตบอลเมจิยาสุดะ J3 ลีกมาร่วมเชียร์2นักเตะไทยอย่างทางด้านของเกียรติพลอุดมและก็ทางด้านของแพทริกกุนสตาฟสันที่ไปค้าแข้งในสโมสรนาวราคลับในศึกเมจิยาสุดะ J3 ลีกนะฮะผ่านทางช่องทาง YouTube BG Sport ในครั้งนี้โดยมีกำหนดการถ่ายทอดสดเบื้องต้นก็คือ match week ที่ 5 วันที่ 20 มีนาคมนาราคลับพบกับทางด้านของวันราเล่ฮาชิโนะฮะส่วน match week ที่ 7 วันที่ 21 มีนาคมก็จะเป็นนาราคลับพบกับทางด้านของชไวเก้นคานาซาวะโดยหมายเหตุข้อมูลการถ่ายทอดสดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันอีกครั้งในครั้งนี้ก็เป็นได้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทีมชาติเกาหลีใต้เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ประเดิมดวลทีมชาติไทยนะโดยการนี้ทางด้านของสมาคม KFA หรือว่าสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ทำการเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ทีมชาติเกาหลีใต้ เตรียมจะใช้ดวลทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลกโซนเอเชียช่วงเดือนมีนาคมโดยจะประเดิมใช้นัดแรกพบทีมชาติไทยณสนาม โซลเวิลด์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ 21 มีนาคม 3 ชุดใหม่สวยอย่างเฉียบเลยนะ โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมแดงเขียวดำนะฮะแต่ละชุดเนี่ยดูแล้วไม่ธรรมดาสวยจริงๆทีมชาติเกาหลีใต้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเป็นเจ้าภาพแต่เลือกไม่ส่งชุดจริงลงแข่งขันซาอุดิอาระเบียใช้ชุดเล็กลุยศึก WAFF นะโดยซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพจัดกิจการการแข่งขันฟุตบอล 23 ปีชิงแชมป์เอเชียตะวันตก 2024 หรือว่า WAFF ตัดสินใจไม่ส่งทีมรุ่นอายุ 23 ปีที่จะลงทำการแข่งขันฟุตบอล 23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2024 ซึ่งจะเป็นเวทีในการคัดเลือกตัวแทนเอเชีย 3.5 ทีมไปแข่งขันโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศส โดยซาอุดิอาระเบียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ยกพลไปเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์นะฮะจนถึงวันที่ 16 มีนาคม ภายใต้การคุมทัพของซาอัดอันเซบรี เพื่อจะเตรียมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะเข้าทัวร์นาเมนต์ขณะเดียวกันในการแข่งขันฟุตบอล 23 ปี ชิงแชมป์เอเชียตะวันตกซาอุดิอาระเบียเองก็เจ้าภาพได้เปลี่ยนชุดอายุไม่เกิน 21 ปี ลงทำการแข่งขันแทนสำหรับทางด้านการแข่งขันฟุตบอล 23 ปีชิงแชมป์เอเชียตะวันตก 2024 หรือว่า WAFF ที่ทางด้านของซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพจะจัดขึ้นและระหว่างช่วงวันที่ 20-26 มีนาคม มี 8 ชาติเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบไปด้วยซาอุดิอาระเบีย UAE จอร์แดน อิรัก พร้อมด้วยทีมเชิญอีก 4 ทีมประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ ออสเตรเลีย ไทย และก็อียิปต์นะโดยโปรแกรมการแข่งขันในนัดแรกวันที่ 20 มีนาคม ซาอุดิอาระเบียพบจอร์แดน ไทยพบเกาหลีใต้ UAE พบอียิปต์ และก็อิรักพบทางด้านของออสเตรเลีย ซึ่งในการแข่งขันฟุตบอล 23 ปี ชิงแชมป์เอเชีย 2024 ที่กาตาร์จะเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน ระหว่างวันที่ 15 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม ซาอุดิอาระเบียอยู่ร่วมสายกับไทย อิรัก และก็ทาจิกิสถานในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซืออุระวะยกนิ้วให้สปิริตลูกทีมในเกมเจ้าโชนันไป 4-4 นะ โดยทางเพอร์มาเทียสเฮกโมเฮดโค้ชของอุระวะเรดไดมอนด์รับว่าทีมเพียงพล้ำไปในครึ่งแรกทว่าชื่นชมลูกทีมในเกมเจ้าที่สุดมันกับโชนันเบเบเร่ไป 4-4 ควันหลงหลังเกมในศึกเจลีก 1 ฤดูกาล 2024 นัดที่ 4 เกมที่ทางด้านของอุระวะเรดไดมอนด์เสมอแบบสุดมันกับโชนันเบเบเร่ไป 4-4 เก็บเพิ่มได้ทั้งหมด 1 แต้ม ทำแต้มเพิ่มเป็น 5 แต้ม รั้งอันดับที่ 12 ของตารางคะแนน โดยหลังเกมทางด้านของเพอร์มาเทียสเฮกโมกุนซือทัพปีศาจแดงแห่งเอเชีย ออกมาเปิดเผยถึงรูปเกมนัดดังกล่าว และก็ชื่นชมสปิริตของลูกทีมบอกว่าผมคิดว่าเกมพวกนี้เราออกสตาร์ทเกมในช่วง 20 นาทีแรกได้ดี และมีโอกาสสำคัญในการทำประตูหลายครั้ง แต่เราจำเป็นจะต้องทำประตูให้จงได้ หลังจากนั้นสถานการณ์ของเราก็ต้องกดดัน และเราต้องเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำในครึ่งแรก ในช่วงพักครึ่งแรกนะฮะ เราตามอยู่ 1-2 ซึ่งเราก็เชื่อว่าในครึ่งหลัง เราสามารถยิงประตูได้ 3-4 ลูกให้จงได้ แต่สุดท้ายเมื่อลงมาในสนามช่วงเวลาแรกของครึ่งหลัง พวกเราเองเสียประตูที่ 3 อย่างรวดเร็ว แต่ต้องชมสปิริตนักเตะของเราที่ช่วยกันไล่ตีตื้นขึ้นมาได้อย่างไม่ย่อท้อ โดยไม่เพียงแค่นักเตะที่ลงไปในสนามเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงนักเตะที่ออกสตาร์ทจากม้านั่งสำรอง ก็ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อได้รับโอกาสในการลงสนามในครั้งนี้ไปนะฮะ ซึ่งพวกเราเองก็มีโอกาสที่จะทำประตูที่ 5 ของเราในเกมนี้ ได้จากโอกาสของจิเอโก้ ซันตาน่า และก็โยตะซาโตะในช่วงท้ายเกม คิดว่าเกมนี้นักเตะทุกคนก็แสดงสปิริตออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งนั่นสำคัญเป็นอย่างมากนะฮะ แต่เราเองนั้นยังคงมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงกันต่อไป อนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งเราเองนั้นจะลงรายละเอียดนะฮะในการฝึกซ้อมและการที่เราไม่แพ้ในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการดวลกับทางคู่ต่อสู้ที่สามารถหาโอกาสในการยิงได้ดีในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 19 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ